ช่วยแถวแถวแถวใกล้ๆบ้านตัวบ้านของพ่อเอกเองก็ประสบภัยอยู่
มากันเยอะเนี่ย มากันหมดเลยเนี่ย มาบอกให้มั่นใจ
ครับครับ
ว่าช่วยแน่นอน
ครับครับครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณแทน
นะ ไม่งั้นก็ไม่มา
ครับขอบคุณแทนชาวบ้านจริงครับครับครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยมาหมด
ครับ ครับ
กลาโหมก็มาคมนาคมมาพาณิชย์ก็มาช่วยมหาดไทยก็มาช่วยคมนาคมมา
ครับครับ ครับ ก็น้ำล้นแล้วก็อย่าอย่าทิ้งกันว่า
มาเต็ม จำตำแหน่งไม่ได้แล้ว
น้ำล้นแล้วอย่าทิ้งคือน้ำล้นแล้วก็ต้องฟื้นฟูครับ
มีใครก็ไม่รู้งง ใช่ฟื้นฟูเพราะจริงๆแล้วตรงหน้างานเนี่ยค่ะทหารท่านผบสอ่ะโอ้จัดการได้
ใช่ครับ
จัดการได้ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะแต่หลังจากนี้ฟื้นฟูและรัฐบาลช่วยดูกันอยู่
ดีเยี่ยมนะครับ ครับ ครับครับ
นะ นะ
เจ้าหน้าที่
เห็นแล้วก็เห็นแล้วก็เห็นแล้วก็เข้าใจ
ที่ลงพื้นที่ดีเยี่ยมนะครับ ครับ
ต้องมาเองแล้วถึงจะเห็นจะเข้าใจ
น้องๆมีศูนย์มีศูนย์ที่เอาน้องๆมาประสานงานกับหน่วยงานรัฐเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในส่วนที่เด็กๆพอจะช่วยได้ถึงแม้แรงจะเล็กแต่เราก็เหมือนมดงานเราก็ยินดีจะช่วยนะครับเพราะว่าเราเองก็ประสบภัยเหมือนกัน นะครับพ่อเอกพูดหน่อยครับ
เมื่อสักครู่ยื่นหนังสือเกี่ยวกับอะไรให้นายกครับ
สักนิดหนึ่งอ่ะ อ่า ก็เป็นหนังสือเป็นหนังสือที่โค้ชเอกอาจจะรวมตัวน้องๆ ทีมฟุตบอลทั้งลูกศิษย์ใหม่ลูกศิษย์เก่าเพื่อลงพื้นที่ ช่วยชาวบ้านในจุดที่เราพอจะเข้าไปช่วยได้ เป็นอีกแรง ส่วนเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงที่จะ ไม่ไปกีดขวางเจ้าการทำงานของเจ้าที่ ภาครัฐส่วน หน่วยงานหลักเราเข้าถึงได้ถึงตรงไหนเราจะเข้าได้ถึงตรงนั้น
ขอว่าเราขอเข้าไปช่วยด้วยประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้นครับแต่ว่า เราจะไปช่วยเราจะประสานกับใครแค่นั้นแหละทีนี้เรารู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าท่านจะให้เจ้าหน้าที่หรือว่า คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ ประสานงานกับพวกเราอ่ะพวกเราก็จะได้เข้าไปชี้จุดถูกเพราะหนึ่งพวกเราก็เป็นคนในพื้นที่เราก็เราก็จะรู้ว่าจุดไหนมันหนักจุดไหนที่ยังเข้าไม่ถึงเราก็อาจจะใช้เด็กๆอ่ะเข้าไปดูแล้วออกมาแจ้งเจ้าหน้าที่สิ่งที่พวกเรายื่นให้กับนายกเป็นประมาณนี้ครับ